ก็หลังจากนั้นก็คงจะต้องเป็นการ set up แบบ ลองผิดลองถูกนะครับหรือในรูปแบบเช้าโกเย็นแก้นะครับ เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับถึงจะใช้งานได้จริงนะครับซึ่งแตกต่างกับ ระบบของ ngv Development นะครับ สำหรับรถสองคันนี้นะครับเราไม่มีการลองมาก่อนนะครับ ทำเสร็จแล้วใช้ลองเลยนะครับ ใส่โค้ดวิ่งกันเลยนะครับ ฉะนั้นแล้ว ความเป็นมืออาชีพ นะครับ ถึงจะทำได้นะครับในการในการ จับวางได้แม่นยำขนาดนี้นะครับ น้องอ้วนเราก็ทราบดีแล้วใช่ไหมครับมีหลายๆค่ายนะครับที่ทำกันแล้วเป็นเดือนก็ยังไม่จบ
ใช่ครับ
อ่า
มีหลายค่าย
อ่า ของเราต้องเป๊ะๆทุกวันนะครับเป๊ะๆไม่มีการลองไม่มีการลองผิดลองถูก ไม่มีการนำลูกค้ารถลูกค้ามาเป็นหนูลองยานะครับ ครับ คำว่ามืออาชีพสำคัญชะไหนนะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะไม่มีการปิด ปิดก๊าซนะครับเราจะเป็นน้ำมันกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะนี้เราวิ่งไปแล้วสี่สิบกิโลนะครับ สี่สิบกิโลนะครับเราจะย้อนไปดูนะครับ ตอนนี้น้ำมันยุบไปเท่าไหร่ละ
ไม่ไปไม่ขีดเดียวครับ ขีดได้สองขีด
อ๋อ ครับก็ถือได้ว่า อ่า confirm นะครับ หนึ่งลิตรนะครับร้อยกิโลได้อย่างสบายแน่นอนนะครับ ใครว่าจริงไม่จริงนะครับ สองหนึ่งนะครับ สามหนึ่งก็ได้สิบหนึ่งก็ได้นะครับ เรา ท้าลองนะครับท้าลองมาพิสูจน์กันดูนะครับ สำหรับ Isuzu Frr หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับเราทำได้ เป็นร้อยกิโลนะครับ ดีเซลหนึ่งลิตรนะครับ ครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับสำหรับ ค่ายรถยนต์ต่างๆนะครับที่ มองว่าในเรื่องของ การติด ngv นั้นเป็น ภาพลบภาพลบต่างๆนานานะครับเสียดายที่ ท่านเหล่านั้นนะครับ ทำตัวเหมือนกบอยู่ในกะลานะครับไม่ ยอมมาพิสูจน์กันนะครับก็ได้แต่เพียง นั่งเทียนคิดนะครับด้วยหลักวิศวะที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมานั้นไม่สามารถทำได้นะครับแล้วก็มากล่าวโจมตี ngv Development กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับ ครับสำหรับในระบบ ngv tfc นั้นนะครับ ก็เราก็กล่าวกันมาในทุกๆวิดีโอแล้วนะครับว่า ในระบบ ngv tfc นั้นนะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของวาระแห่งชาตินะครับก็คงไม่มีอะไรที่จะตอบโจทย์ คำว่าวาระแห่งชาติได้ดีเทียบเท่าในระบบ ngv tfc นะครับเพราะว่า ท่านลองคิดกันเล่นๆสิครับว่าในน้ำมันหนึ่งขวดนะครับหนึ่งลิตรนั้นนะครับ สามารถที่จะวิ่งกันไปถึง สระบุรีได้เลยนะครับ หรือวิ่งไปถึงชลบุรีได้เลยนะครับ ท่านลองคิดดูสิครับว่าถ้าท่านทำโลจิสติกนะครับ เงินที่จะคืนสู่กระเป๋าท่าน จะคืน ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ อยากจะให้ ท่านผู้ที่ ประกอบการโลจิสติกทั้งหลายนะครับ ได้เล็งเห็น จุดคุ้มคุ้มทุนในจุดนี้นะครับว่า ทำได้กันอย่างจริงๆนะครับ ในกลุ่มสแกนเนียนะครับ พี สองเจ็ดศูนย์ นะครับเราก็ทดสอบกันมาแล้วนะครับในระดับ เป็น ร้อยร้อยกิโลนะครับกินน้ำมันเพียง หนึ่งลิตรนะครับ เราคงใช้เกียร์หกตลอดเส้นทางนะครับ และก็ยูเทิร์นนี้นะครับเราก็จะใช้ เกียร์หกเช่นเดียวกันนะครับ ให้เห็นว่ารอบต่ำขนาดนี้นะครับความเร็วสี่สิบนะครับไม่ถึงพันรอบนะครับ กับรถ ฮุนไดเมื่อสัปดาห์ก่อนเราได้ทดสอบให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับเกียร์หกวิ่งตลอดเส้นทางนะครับเกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกนะครับไม่ต้องเร่งคันเร่งเลยนะครับ นี่เราก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นเช็คเช่นเดียวกันนะครับกับรถ Isuzu Frr หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ตอบสนองได้เช่นเดียวกันนะครับในระบบ ngv Tfc เจ็ด นะครับ ครับ ในช่วงนี้นะครับก็มี ในกลุ่มของผู้ลอกเลียนแบบในระบบ ngv tfc นะครับ ก็ไปทำราคา แบบ เขาเรียกว่าตัดราคานะครับ แบบน่าสนใจนะครับก็มี ลูกค้าหลายๆท่านหลงผิดนะครับไป ติดตั้งในระบบ ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเหมือนกันนะครับ และก็ติดไปแล้วก็ ใช้ไม่ได้จริง อย่างที่พูดนะครับ ก็ต้องฝากเรียนนะครับว่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของแท้และของปลอมนะครับ จากการสัมผัสแรกท่านก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกมากเท่าใดนะครับ หลังจากที่ท่านใช้ไประยะหนึ่งนะครับท่านก็จะรู้สึกได้ว่า คำว่าของแท้กับของปลอมมีความต่างเช่นไรนะครับ แม้กระทั่งเราซื้อไขควงอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นของแท้นะครับหรือของจริงนะครับ ก็จะขันน็อตได้ดีนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับแต่ถ้าเป็นของปลอมนะครับ บางทีเราขันน็อตปรากฏว่าไขควง ก็มีความแข็งแรงน้อยกว่าน็อตนะครับ ขันทีเดียวไขควงบินนะครับรวมทั้งปากตายก็เช่นเดียวกันนะครับ จะพูดไปถึงในเรื่องของ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอย่างเช่นสว่านนะครับสว่าน เช่นสว่านฮิตาชิหรือมากิต้านะครับเราใช้กัน สองสาม ปีในเงื่อนไขงานในรูปแบบเดียวกันนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสว่านที่ก๊อปปี้ฮิตาชิหรือมากิต้านะครับ เราใช้บางทีไม่เกินเดือนนะครับก็พังแล้วนะครับ ก็ ฝากเรียนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคำว่าของแท้และของปลอม มีกันอยู่ทุกวงการนะครับ ก็ของจริงนั้นก็ใช้ได้อย่างไร้ปัญหานะครับ ของไม่จริงนั้นก็แป๊บเดียวนะครับ วงการนาฬิกาหรือวงการโทรศัพท์ก็เช่นเดียวกันนะครับมีกันทุกวงการแหละครับ ครับ แนวคิดของคนที่ก๊อปปี้นั้นนะครับก็แน่นอนครับ เเขาก็คงทำถ้าเปรียบเปรยแล้วก็เหมือนกับทำในรูปแบบของคน คนตาบอด แล้วคลำทางนะครับก็คงจะไม่สามารถที่จะ เห็นรายละเอียด ต่างๆได้นะครับก็ คือพูดง่ายๆว่ามั่วไปให้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าใช้แป๊บเดียวก็จะมีปัญหา ตามมาอย่างมากมายนะครับเพราะว่า ไม่ใช่มืออาชีพและก็ไม่ใช่เป็นผู้ คิดค้นระบบนะครับ ครับเราลองกันมาจนมืดเลยนะครับ ก็ยังคงติดตามรถคันหน้าอยู่นะครับเราก็ยังคงไม่เติมน้ำมันนะครับ คงจะเริ่มมีฟองอากาศนะครับ ก็คงจะต้องเติมน้ำมันแล้วล่ะครับ เดี๋ยวฟองอากาศเข้าเราก็จะต้องมายักน้ำมันกันนะครับจะเสียเวลา ครับสำหรับคันนี้นะครับวิ่งไปแล้ว สี่สิบเก้า กิโลนะครับ น้ำมันผมก็ไม่สามารถจะหันไปได้นะครับ เป็นยังไง
ยุบไปแค่
ยุบไปได้ขีดยัง
อ่าขีดครับขีดล่างของสีแดง
อ๋อยังยังขีดแดงอีกขีดนึงนั่นคือลิตรนึงตอนนี้ยังยุบไปหน่อยเดียวเอง
อ๋อ ยังยุบไปนิดเดียวเองครับยังไม่ถึงขีดเลย
อ่า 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 ยังไม่ถึง เอ่อหนึ่งลิตรนะครับเป็น ถือว่าเป็นหนึ่งในสามของลิตรนะครับ ก็ทะลุร้อยได้อย่างแน่นอนนะครับอาจจะทะลุร้อยห้าสิบกิโลด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นการ over standard หน่อยนะครับสำหรับ Ngv Tfc เจ็ด นะครับในการ ทำเพื่อ ทดสอบนะครับ ก็ ตามหลักความเป็นจริงนะครับเราก็จะให้สำหรับรถรุ่นนี้เพียงห้าสิบกิโลต่อหนึ่งลิตรนะครับ แต่วันนี้เราทำเพื่อเป็นไฮไลท์เท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร กินดีเซลหนึ่งลิตร นะครับ รถบรรทุกหกล้อแบกระดับสิบตันนะครับ แต่ว่าขณะที่เราทดสอบอยู่ณขณะนี้นะครับ เป็นรถเปล่านะครับ คงจะต้องเตือนข้างหน้าคันหน้านะครับให้เติมน้ำมันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวฟองอากาศเข้าในระบบแล้วจะมีปัญหาในช่วงจราจรติดขัดนะครับ ให้ดูเลย เดี๋ยวไปติดในคลองสามแล้วน้ำมันหมดจะยุ่งอ่ะ
สวยเลยนะบอกให้
อืมรถจราจรเต็มไปหมด มีเบอร์ตัวเล็กไหมโทรบอกนะเติมน้ำมันก่อน ขับรถแบบนี้มันแย่มันน่าจะดูเขาบ้าง จอดแล้วจอดแล้ว เติมน้ำมันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเข้าเข้าคลองเดี๋ยวรถมันติดอ่ะ เดี๋ยวรถติดเดี๋ยวมันมีฟองอากาศเข้า ครับสำหรับน้ำมันนะครับก็ยัง ยังไม่ถึงกับหัวหัวสายนะครับ แต่เนื่องจากว่ารถมันเกิดการสั่นสะเทือนนะครับฟองอากาศเข้าในระบบนะครับก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เราจึงต้องเซฟนะครับในการเติมน้ำมันนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีอุปสรรคในการวิ่งในคลองนะครับเพราะว่าจราจรแออัดมากนะครับครับ สำหรับ คันที่ตัวผมขับมาเองนะครับ เอ่อเรามาดูกันนะครับวิ่งไปแล้วห้าสิบกว่ากิโลนะครับ ครับหนึ่งลิตรนะครับก็จะเป็นดังนี้นะครับหนึ่งลิตรนะครับ เราวิ่งไปแล้วห้าสิบกิโลนะครับเราจากขีดบนนะครับลงสู่ใต้ขีดแดงนะครับ ก็ถือว่าหนึ่งในสามของหนึ่งลิตรนะครับ ระบบนี้สามารถทำได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลอย่างแน่นอนนะครับ ครับสำหรับ วิดีโอนี้เราขอสิ้นสุดในการบันทึกแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ